สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาแปลกมาแปลกค่ะ จะพาไป ตู้จดหมายนะคะ อยู่หม่องทางเข้าบ้านเป็นตู้จดหมายเนาะแม่บ้านได้สั่งของออนไลน์มา พอดีเขามาส่งพอดีค่ะแม่บ้านก็จะไปเอามาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูเนาะค่ะหลังจากเปิด ถุงชอบเรียบร้อยก็จะพาเก็บผักเข้าไปแกงหน่อไม้แบบอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะป่ะไปกันเลยค่ะ อุ้ยเห็นหมาเพื่อนมาเล่นน้ำค่ะหมาเจ้าลักกี้มาพอดีค่ะไปกันเลยค่ะ ไปเอาของไปเปิดพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะเนาะ You doing, Lucky? Huh? You doing? มาเพื่อนบ้านค่ะ มาเพื่อนบ้าน มาลักกี้ไปแล้วมาเปิดตู้จดหมายกันเลย นี่ค่ะ ของที่แม่บ้านสั่งออนไลน์มาเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปเข้าไปเปิดกันเลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเข้าไปเปิดกันเลย ว่าแม่บ้านได้หยังมาบ้าง แม่บ้านสั่งของออนไลน์มาเป็นพวกเสื้อยืดค่ะปะเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ไปดูกันเลยค่ะ ไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ดูบรรยากาศหน้าบ้านอยากมีลมหน่อยหนึ่งค่ะ มีลมวอยๆเลยค่ะใกล้จะเข้าหน้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็จะประมาณเนี่ยค่ะครึมๆลมประมาณเนี่ยค่ะ ปะเข้าบ้านเปิดดูถุงช็อปและออกมาเก็บผักนะคะสวนหน้าบ้านนะคะสวนผักหน้าบ้านตรงนั้นจะเก็บ ซุกินี่หรือบวบฝรั่งไปแกงหน่อไม้แบบอีสานเนาะค่ะเนาะไปกันเลยค่ะพูดหลายแล้วพูดมากแล้ว เปิดถุงกันเลย มาแล้ว มาแล้ว เว็บไซต์หยังเนาะนี่เนาะ โอ้ย
ได้หลายขนาด ว้าว
Oh my god. Oh my god.
ซื้อมาหลายอีหลี
นี่คือของที่แม่บ้านสั่งออนไลน์มานะคะ เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ตัวแรกว่ามันเป็นอะไร ตัวแรก เป็นเสื้อยืดค่ะ ป๊าดงามขนาดเลย นี่เนาะค่ะที่สั่งมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ตัว 10 ตัว 100 กว่าเหรียญ ถูกมาก 100 กว่าเหรียญได้ตั้ง10 ตัว 10 ตัว เดี๋ยวให้ดูสีขาวตัวนี้เป็น เสื้อแขนยาว
อุ้ยงามงาม
เห็นบ่เนี่ยมันจะมาประมาณ ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วก็ใส่ตัวนี้คลุม เก็บผักซูกินี่เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ นี่เลยโอ้ย ทยอยออกลูกออกหลานมาให้เก็บเรื่อยๆค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านเด็ดโอ้ยเด็ดได้บ่เนาะเนี่ย โอ้ย เห็นไหม ลูกใหญ่เลยทีเดียว เนี่ยค่ะ สองลูกลูกมักยอกๆเลยค่ะเห็นไหม กำลังออกลูกออกหลานออกมาเรื่อยๆค่ะ ออกมาให้ได้เก็บกินเรื่อยๆ เนี่ยค่ะถ้าอยากให้ แบบรสชาติ แซ่บอร่อยดีต้องลูกประมาณเนี้ยนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยลูกประมาณเนี้ย เนี่ยค่ะประมาณเนี้ยจะ แบบนี้ก็แซ่บค่ะเอาไปทำมา ผ่าแล้วก็ทำมาซุกินี่ยัดใส่นะคะเหมือนแกงแตง ใส่มะระใส่มะเระประมาณเนี้ยค่ะ ลูกเนี่ยก็เก็บได้แล้วค่ะลูกนี้เดี๋ยวเอาไปแกงใส่หน่อไม้ค่ะแม่บ้านจะเอาไปแกงวันนี้จะแกงเปอะหน่อไม้ ป๊าดเถอะ หัวผักของแม่บ้านเริ่ม โอ้ย เบิ่ง ตัวนี้มันชอบมาลักผักของแม่บ้านกินเลยค่ะเนี่ย เป็นฮูเป็นไขอยู่นี่ แม่บ้านบ่ค่อยชอบเลย เดี๋ยวก็เบิดแหละ เดี๋ยวเพิ่นก็มาลักเอาไปกินหมด ก่อนเจ้าของได้กิน มีต้นใดหายไปมั่งเนี่ย ต้องจอบดูแล้วนะ เนี่ยคะน้า ผักคะน้าของแม่บ้าน เริ่มต้นสวยแล้วแม่บ้านจะบ่ตัดนะคะ จะบ่ตัด แม่บ้านจะแอบมาเด็ดใบนะคะ เด็ดเอาแต่ใบ เพื่อจะเอาต้นเพิ่นไว้เป็นพันธุ์ปีหน้าค่ะ สวยเลยเห็นไหม สวยงาม โอ้ย ปางละย้านตัวตุ่นมาลักกินหัวผักของแม่บ้านนี่เด้ สวนผักน้อยๆหน้าบ้าน เนี่ยคะน้าต้นนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูได้พันธุ์ละค่ะ เห็นไหม ออกเมล็ด ออกเมล็ดให้แม่บ้าน ได้เก็บเป็นพันธุ์ปีหน้า ปัก แครอท แครอท บรรยากาศตอนเช้าๆ อากาศประมาณเนี้ยค่ะ ลมเนี่ยค่ะ ลมวอยๆ ประมาณเนี้ยล่ะค่ะ เบ่งบอกเด็กน้อยจะเปิดเทอมแล้ว สิ้นเดือนหน้าณลินก็เปิดเทอมแล้ว หน้าหนาวฤดูใบไม้ฝ่อก็จะมาแล้วเนาะ นี่เลยค่ะ เครื่องแกงหน่อไม้แบบอีสานทางบ้านแม่บ้านเองค่ะ สูตรแม่บ้านเอง แกงเองแซ่บเองค่ะ อาหารอีสานทางบ้านเฮานี่ก็ขาดบ่ได้สำหรับคนอีสานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะค่ะเนาะ มีหยังพอที่จะเอามาดัดแปลงทำเป็นแกงกินเพื่อหายอยากได้ก็ทำไปค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ หอม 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 หอมมากเลยค่ะ แกงหน่อไม้แบบอีสาน มีหยังก็ใส่ลงไป สุกเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆจ๋า สุกเรียบร้อย โอ้ย มาผู้ใดอยากกินแกงหน่อไม้ทางอเมริกา แกงหน่อไม้อีสานบ้านเฮาแบบมีหยังก็ใส่ไป พอหายอยากไปกินก่อน อันนี้บวบที่ไปเก็บมาหน้าบ้านค่ะ เอามาแกง ถ้าเป็นแกงเปิดเนี่ย โอ้ย คักหลายเลย กินปลาร้านี่สุดยอดเลย หลังจากกินแกงหน่อไม้เปิดถุงชอบเก็บพงเก็บผักเรียบร้อย แม่บ้านก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋า พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย ณลินเล่นน้ำ